มาอีกหนึ่งเรื่องครับเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพกันบ้างครับทางด้านของกระทรวงสาธารณสุขครับเขาตั้งเป้าครับฉีดวัคซีน HPV ป้องกันมะเร็งปากมดลูกนะครับครบวงจรให้กับหญิงอายุ 11-20 ปี 1 ล้านโดสใน 100 วันครับ ในการประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติครั้งที่ 5/2566 ครับนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเห็นชอบครับเร่งรัดการฉีดวัคซีนป้องกันไวรัส HPV เป็นหนึ่งในนโยบายควิกวินมะเร็งครบวงจรครับเร่งรัดการฉีดวัคซีนสำหรับหญิงอายุ 11-20 ปีมีเป้าหมายการฉีด 1 ล้านโดสครับระยะ 100 วันโดยเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนธันวาคม 2566 เนื่องจากโรคมะเร็งปากมดลูกนะครับเป็นมะเร็งที่พบในผู้หญิงไทยสูงเป็นอันดับที่ 2 รองจากมะเร็งเต้านมโดย 5 ปีที่ผ่านมามีผู้ป่วยรายใหม่ปีละประมาณ 6,500 รายครับและมีผู้เสียชีวิตปีละ 2,000 รายมะเร็งชนิดนี้เกิดจากการติดเชื้อไวรัส HPV ที่สามารถป้องกันได้ด้วยการฉีดวัคซีนครับแต่ต้องฉีดตั้งแต่ยังไม่เคยมีเพศสัมพันธ์จะมีประสิทธิภาพและก็ผลในการป้องกันการติดเชื้อได้ถึง 90% ส่งผลให้ลดความเสี่ยงการเกิดมะเร็งปากมดลูกใน 10-20 ปีข้างหน้าได้ครับ
ประเทศไทยค่ะจึงมีการฉีดวัคซีน HPV ให้กับเด็กหญิงชั้นป .5 หรืออายุตั้งแต่ 11 ปีขึ้นไปค่ะ ตั้งแต่ปีการศึกษา 2560 การฉีดต้องฉีด 2 เข็มระยะห่าง 6-12 เดือนค่ะ อย่างไรก็ตามการฉีดในช่วงอายุหลังจากนั้น ยังสามารถป้องกันการติดเชื้อ HPV ได้ ซึ่งขณะนี้เด็กป .5 ที่ได้รับการฉีดวัคซีนแล้วจะอยู่ชั้นม .5 หรืออายุ 17 ปีค่ะ ดังนั้นการขยายกลุ่มเป้าหมายไปถึงอายุ 20 ปี จึงเหลือเพียงกลุ่มอายุ 18-20 ปี ที่อยู่ชั้นป .5 รวมถึงจะเร่งฉีดเก็บตกในกลุ่มอายุต่ำกว่า 18 ปี ที่ยังได้รับวัคซีนไม่ครบถ้วนด้วยค่ะ